It's a revolution, and we'll make it out tonight. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นหนึ่งเพื่อนหนึ่งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีมีน ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาไฟล์ดาวกันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ โดยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมามากกว่า เก้าพัน คนนะคะควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็สุขสมหวังกับในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาค่ะ อย่าลังเลที่จะหลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษาในการส่วนตัวกับควีนได้นะคะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเรามาดูดวงความรักกันนะคะ พลังงานความรักค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แอบชอบค่ะ ควีนก็แนะนำให้ฟังทั้งสอง energy เลยค่ะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกคนนะคะ คนโสดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในเดือนนี้ September ของคุณความรักจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ This one นะคะ Nine of Coin นะคะ This one ก็คือ Nine of Wands และ this one ก็คือ Five of Chalices นะคะควีนต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าชาวราศีมีนคะในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเป็นโสดไปก่อนค่ะ แต่การเป็นโสดเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ตรงกันข้ามค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณในการ enjoy yourself a lot นะคะ นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรจะมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ นี่คือ keyword ที่ควีนจะบอกเพื่อให้คุณได้มีความรักในแบบที่คุณต้องการ คือหนึ่งคุณต้องกลับมาถามตัวเองว่าอะไรทำให้ฉันยังเป็นโสดอยู่ทุกวันนี้ มีความกลัวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และถามว่าจริงๆแล้วลึกๆ คุณมีคำตอบว่าคุณกลัวบางอย่าง เช่นคุณกลัวความผิดหวัง คุณกลัวความเสียใจ คุณรู้สึกว่าฉันยังดีไม่พอ ฉันยังสวยไม่พอ หรือ คุณกลัวว่าถ้าฉันไปโฟกัสที่เรื่องของความรักแล้วการงานของฉันจะ drop whatever คุณมีคำตอบให้กับตัวเองและคุณจงกำจัดมันนะคะ และควีนบอกใบ้ให้เพิ่มเติมนะคะ ว่าสาเหตุที่คุณยังโสดเนี่ยเกี่ยวข้องจากประสบการณ์ในอดีตของคุณ ที่คุณอาจจะเคยเศร้าเสียใจนะคะคุณอาจจะเคยมีปมในเรื่องของความรัก หรือว่าความกลัวบางอย่างตรงนี้ค่ะ คุณหามันและกำจัดมันนะคะ คุณจะมาให้ควีนช่วยกำจัดด้วยการโค้ชก็ได้ค่ะ การโค้ชจะช่วยให้คุณ overcome ความกลัวตรงนี้ได้ และคุณก็จะประสบความสำเร็จในความรักอย่างที่คุณต้องการ อย่างไรก็ตามค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ มันคือช่วงเวลาสำคัญที่คุณต้องกลับมาทบทวนกับตัวเอง กลับมาสอบถามกับตัวเอง และแก้ไขปรับปรุงตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่คุณได้รับความรักและคุณก็แบ่งปันความรักของคุณให้กับผู้อื่นค่ะควีนเชื่อว่าคุณจะได้สละโสด แต่ว่าไม่ใช่ในตอนนี้ และมันไม่แย่ที่มันไม่ใช่ในตอนนี้ ตอนนี้คือเวลาที่คุณควรจะ focus on yourself a lot very much โฟกัสที่ตัวเองมากๆนะคะ และจัดการตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อไรก็ตามที่คุณทำได้ค่ะ เมื่อนั้นประตูแห่งความรักจะเปิดขึ้น และโอกาสจะเข้ามาในชีวิตของคุณ จักรวาลจะส่งมอบคนที่ใช่ที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณต้องจัดการตัวเองให้ดีนะคะ และทีนี้ค่ะเราก็มาดูกันดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ และในบางครั้งนะคะ เนื้อคู่ของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงตามสเปคที่คุณต้องการค่ะ แต่นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้พวกเขานะคะ ได้เรียนรู้จากการบริหารเสน่ห์ คือมันอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิต เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่หรืออาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ เขาอาจจะตรงสเปคคุณ แต่คุณว่าเขาไม่ตรงสเปคคุณ เพราะว่าไพ่บอกว่า เขาอาจอาจจะมีคนที่ไม่ตรงสเปคคุณเข้ามาในชีวิต คุณสามารถเลือกที่จะพูดคุยกับพวกเขาก็ได้ หรือว่าเลือกที่จะฝึกบริหารเสน่ห์กับพวกเขาก็ได้ แต่ลองเปิดใจสานสัมพันธ์หรือพูดคุยกับคนใหม่ๆดู ในขณะเดียวกันก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกำจัดปมต่างๆนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีความรักในแบบที่ต้องการค่ะ และควีนเชื่ออย่างแรงกล้ามากๆนะคะว่าถ้าหากว่าคุณลองเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ คุณจะได้สัมผัสกับความรักอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าในการเปิดใจนี้คุณจำเป็นจะต้องคลีนตัวเองให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีมีนควรทานและงดทานในช่วงกันยายนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ จะเป็นโซดานะคะ สไปรท์ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็น ไวน์ไวน์แดงนะคะ หรือว่าจะเป็น พันช์ได้หมดเลยนะคะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า energy ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ Two of Wands ค่ะคือ energy ของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ บางคนในที่นี้ค่ะอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลนะคะ คุณรู้สึกถึง สวีเดน เกาหลีมาเก๊าสำหรับบางคนและ Oh my god, I can feel America. โอเค อ่านี่เองนะคะเป็นชาวต่างชาติค่ะ อาจจะไม่ใช่ประเทศที่ควีนพูดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช่ก็ดีค่ะ ก็ถือว่าแม่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะคะ มันมี energy ของชาวต่างชาติอยู่ในหัวค่ะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติล่ะ ก็อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ คุณอยู่กรุงเทพเขาอยู่นนทบุรีอะไรอย่างเงี้ย มันดูมีเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนในที่นี้คิดถึงของการไปเที่ยวนะคะ การเดินทาง การไปต่างประเทศ บางคนอยากไปญี่ปุ่น รู้ใช่ไหมรอประเทศญี่ปุ่นเปิด แต่อยากบอกว่าตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นยังไม่เปิดนะคะ รอไปก่อน บางคนในที่นี้นะคะ คิดถึงเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยวค่ะ whatever นะคะ คนรักของคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศและรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเจอจังเลย อยากออกไปเดทกันนะคะ บางคนในที่นี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้นัดเจอกันค่ะ ในกรณีที่คุณอยู่ใน same area นะคะ มันสามารถเจอกันได้ แต่ถ้ามันอยู่คนละประเทศเนี่ย ก็อาจจะต้องไปตกลงกันเองนะคะ ว่าใครจะบินมาหาใครค่ะ However นะคะ ในช่วงนี้เหมือนคุณรอคอยค่ะ รอคอยและคาดหวังบางอย่างในอนาคตนะคะ เช่นคาดหวังว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้สานสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง คุณและเขาจะได้เจอกันนะคะ หรือว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะได้ตกลงปรงใจทำในสิ่งที่วางแผนร่วมกันไว้ค่ะใดๆก็ตามมันคือเรื่องของอนาคตนะคะ ที่คุณมองเห็นและคุณก็คาดหวัง คุณถืออนาคตไว้อยู่ และคุณเลือกแล้วว่าจะเป็นเส้นทางนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ บางคนเลือกแล้วที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ และคุณก็ค่อนข้างแน่ใจว่าเส้นทางที่คุณเลือกเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ Two of Cups คือ energy ของเขานะคะ คุณรู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆเลยว่าคนของคุณนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็ชอบคุณมากจริงๆนะคะ เขารักคุณค่ะ นี่คือความรัก บางคนเป็นเนื้อคู่กันด้วย นี่คือความรักนะคะที่เขารอคอย และนี่คือความรักที่เขารู้สึกเลยว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว และคุณเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะ อยู่ใน same page เดียวกัน และมีการที่จะนัดเจอกันเร็วๆนี้ด้วยนะคะควีนหวังว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะได้นัดเจอกันจริง ๆนะคะ อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยได้เจอกันได้ใกล้ชิดกันสักทีหนึ่งความรักจะได้สุขสมหวังนะคะ เขารักคุณมากขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะบอกคุณหรือไม่บอกคุณแต่ควีนบอกคุณแทนเขานะคะว่าเขารักคุณมากจริง ๆ และ he is totally in love with you เขารักคุณที่สุดแล้วนะคะ และเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณค่ะ รักแบบ no สน no care ด้วยนะ ใครมาห้ามแบบ เฮ้ยไม่เคยเจอกันเลย จะแบบเป็นแฟนกันแล้วหรอ ไม่เคยเจอกันเลย จะรักกันจริงๆหรอ เอาอะไรมาห้ามก็เอาไม่อยู่ค่ะ ช้างทั้งเชือก ก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ พอเลือกแล้วที่จะเดินหน้าไปต่อกับคุณเช่นเดียวกับที่คุณเป็นค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆก็มีโอกาสที่ได้เจอกันออนไลน์ แต่ควีนคิดว่าโอกาสเจอกันเป็นๆก็มีเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณและเขานัดกันแล้วหรือยังนะคะ บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้นะคะ ความรักจะปังปุริเย่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะมีใครสักคนนะคะมาส่องกันค่ะอาจจะเป็นเขาส่องคุณหรือคุณส่องเขาหรือทั้งคุณและเขาส่องกันและกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในเดือนนี้นะคะควีนมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนาไปมากยิ่งขึ้นนะคะควีนขยายด้วย Six of Cups นะคะความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันถูกต้องแล้วมันเป็นเนื้อคู่กันนะคะ และจะยิ่งผูกพันและยิ่งใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ มันไม่ควรมีอะไรที่จะต้องมา worry มากังวลนะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกกังวลเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้นะ แต่ว่าควีนก็จะบอกว่าเอออันนี้จริงมันดีอยู่แล้วนะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากมายขนาดนั้นค่ะ ในเมื่อเขาเลือกคุณแล้วเขารักคุณแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะกังวลอะไรทั้งนั้น ที่เหลือปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันแล้วค่ะ และควีนเชื่อว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยในที่สุดก็จะต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นคนรักในอนาคตนะคะ อย่างที่ต้องการค่ะ และก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่า ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คเงินส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ This could be the one ค่ะ You already met the romantic partner you seek, which means that he's the one for you and you are the one for him. คุณคือ คนที่ใช่สำหรับเขาและเขาก็คือคนที่ใช่สำหรับคุณไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะคะ ทุกอย่างถูกต้องแล้วเป็นไปใน right direction นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือทำใจสบายๆนะคะ นัดเจอกันค่ะถ้า is possible ถ้ามันเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็คุยกันออนไลน์ไปก่อนนะคะ อย่าพ่นพลังงานลบใส่กันค่ะ และต้องเชื่อนะคะว่า eventually แล้วในวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องได้เป็นแฟนกันค่ะ ไม่แน่นะคะในเดือนนี้ค่ะ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบไปปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้น เขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนอย่างจริงจังก็ได้นะคะ ถึงตอนนั้นก็ congratulations ด้วยค่ะ สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีมีนควรทานและงดทานในช่วงกันยายนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ จะเป็นโซดานะคะสไปรท์ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณนะคะ จะเป็นไวน์ไวน์แดงนะคะ หรือว่าจะเป็น พันช์ได้หมดเลยนะคะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาประกันส่วนตัวอยากให้โค้ชประกันส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์ผ่านควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you still watching this, so let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see.